ปฏิวัติเผด็จการยึดอำนาจมาจากประชาชน พวกเธอจะได้ยินคำพวกนี้บ่อยใช่ไหมแต่เขาจะบอกเธอแค่นี้แต่เขาไม่บอกถึงที่ไปที่มาของมันใช่ไหมล่ะ <laughs> แล้วเธอก็ฟังมาแค่นั้นแล้วก็ไปดูที่ไปที่มาของมัน เธอก็เชื่อไปว่า เป็นการปฏิวัติเป็นการรัฐประหารเป็นการยึดอำนาจจากประชาชน แต่เธอก็ไม่ไปดูเหตุผลเลยว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เราจะบอกย่อๆก็แล้วกันว่าตอนนั้นมันเกิดมีคนแบบฝั่งนึงเขาบอกว่าให้ปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง แต่ฝั่งนึงบอกว่าเฮ้ยต้องเลือกเลย ฝั่งนึงบอกไม่ยอมต้องปฏิรูป ฝั่งนึงบอกเลือกเลยเฮ้ยตีกันฆ่ากันบองเบ่งบองเบ่งบองเบ่งบองมีลาพีจีอ่า ระเบิดอาร์ดีไฟบา คนแบกปืนอ่าวิ่งทั่วกรุงเทพอ่ะคนยิงกันคนฆ่ากัน คำถาม ใครจะเป็นคนหยุดมัน ไปยืนชูสามนิ้วของพวกเธอตรงนั้นสิ เรารับรองว่านิ้วของเธอกุดแน่นอนเลยตอนนั้นน่ะ <laughs> เพราะเขารู้